เนี่ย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 ปืนของในตัวมันก็แรงเฟย ว้าวว้าวอุ้ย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  Rhino ว่ะเฮ้ย Rhino ว่ะเฮ้ย ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย โอ้ย <laughs> ขอโทษ I'm sorry สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ophion Regulator กันโอ้โห เฮ้ย คือจริงๆ ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกนะ ผมเห็นว่าสีมันเข้ากันมากๆสำหรับเจ้า Quicksand Ophion แล้วก็ Regulator เนี่ยดูดิ สำหรับ Quicksand Ophion นะครับผมเป็นเวอร์ชันพิเศษนะ เป็นผีเสื้อกลางคืนนี่เห็นไหมนี่มีปีก มีหนวดผีเสื้อ เลือดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ครับผมที่เลเวลหนึ่ง Mark สาม speed อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมง และ Regulator ครับผมอยู่ที่เลเวลหนึ่ง Mark สาม เช่นเดียวกัน damage อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ยิงที่ระยะ แปดร้อย เมตร reload แปด วินาที และที่เด็ดสุดครับผมตั้งใจว่าจะเอามาใช้กับนี่คือ Sport Wave ครับ หรือ Wave ตัวธรรมดาก็ได้ อันนี้ Sport <laughs> Wave Sport เวลาทำเวลาเจ้า Ophion เนี่ยบินอยู่เนี่ยก็จะทำให้บินเร็วขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม หลักๆคือต้องการแค่นี้เลยครับ บินเร็วขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับความเชี่ยวชาญผมก็จะใช้เป็นไรเดอร์นะครับ มี Nuclear Amplify ด้วยสำหรับนักบินครับผมผมใช้ตัวนี้เวลาเจ้า Ophion บินเนี่ยก็จะทำให้มี quantum radar ครับ เห็นคนที่หายตัวได้นะ skill ต่างๆก็ตามนี้เลย คือจะเน้นความเร็วนิดนึงครับผม ยิ่งเร็วยิ่งดีผมชอบ <laughs> ไปครับเพื่อนๆ พาเจ้า Ophion Regulator เนี่ยลงสนามกันดีกว่าแม่สีทองอลามกลางสนามนี่จะเป็นยังไงบ้าง ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โอ้โห ดูกระดุกกระดิกแหมไม่ได้เล่นนานเลยนะ มันกระดุกกระดิกดี น่ารักอะป่ะ เฮ้ย อะไรอะไรนี่ครับ โอ้โห อ่ะลงก่อน คือเราอย่าบินซ่า เฮ้ยอุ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 ้ยฝั่งนี้ น่ากลัว เฮ้ย แล้วคือมันน่าจะมาด้วยกันทั้งคู่เลยนะ นั่นไงอาจารย์ไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้อง อุ้ย โอเคครับ จัดมา เอาเอาสกายรอสสกายรอสนะ เอ้า ลิง นี่แหละเล่นยาก ตกเฉย เอาป่ะ เออ โอเค เฮ้ย คอนดอร์ครับ นั่นไง โอ้โห แตกล่วงจ้าล่วงจ้า เราต้องแอบก่อนโดยไวครับผม โอ้โห คือเขาตึง ตึง ตึงมากเลย แต่เกมนี้ตึงมากเลย ว้าวว้าวว้าวยานแม่ลงมาครับ ไป เนี่ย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 ปืนของในตัวมันก็แรงเฟย ว้าวว้าวอุ้ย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  reload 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 นั่นไงเต็มเลย มาไม่ทันน่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ว้าว คือแบบเขาบุกหนักมากอะ แล้วดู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 เรียบร้อยครับ เอาปืนในตัวยิงอย่างเดียวก็ชิวแล้ว <laughs> อุ้ยหมด น้ำมันหมดสวยแล้ว นั่นไงแล้วคือแบบอย่างเงี้ย เฮ้ยโดนสองรอบติดเลย โอ้ยเร็ว อะไรวะ เออเออ จัดไปดิ นี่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 ปืนในตัวแรงอยู่นะ โอ้โห ไม่ทันขาดคำเลย ยิงไม่เข้า <laughs> ยังพูดไม่ทันจบเลยว่ามันแรงนะ โอ้ย เดี๋ยวนะเราจะต้องแบบ เฮ้ยมันโดดถีบไปป่ะ อ๋อมันมีนี่นี่ใช่ไหมมันใช้โดรนเว้ย เออมันเลยแบบ ลุยๆอย่างนี้เลยอะ แตกเอ้ยมาโถ มันน่าหงุดหงิด <laughs> นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้โหเฮ้ยมันเอาเอาเอาไม่ลงเลยว่ะทีมอ่ะ มันจะแข็งอะไรขนาดนี้วะเนี่ยฝั่งนี้เขาบุกหนักมากเลยนะ เฮ้ยดาบครับ มีปิดโล่ไหม ไม่มีทีมเราไม่มี Pathfinder ปิดโล่ให้ศัตรูเลย เรียบร้อยครับผมลงก่อนเลยจ้า <laughs> นี่แหละสไตล์นี้ โอเคตัวนี้ครับ ปืนแปดร้อยเราก็เล่นระยะได้เว้ยเดี๋ยวอย่าเข้าไปใกล้อย่าฝืนอย่าฝืน อือหือบลาย เฮ้ยเลือดเหลือสองแสนขวาก็ก็เยอะอยู่นะ โอเคครับบินครับ อือหือ จัดมาเฮ้ยโล่ม่วงใครวะเนี่ย อ๋อไอหมอไอหมออุ้ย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  นั่นไงนั่นไงนั่นไงเสร็จเลย โอ้ยลงมาแทนเขาอ่ะ โอเคลองดูว่าลงมาแทนด้วยสาเหตุใด มีโปรฝั่งนู้นเหรอไม่รู้โอเคครับบินครับ อือหือเกือบหมดนะเกือบหมดนะลงก่อนลงก่อนแอ รอด <laughs> เนี่ยปืนแปดร้อยมันก็ดีอย่างเงี้ย เผื่อระยะอะไรได้สบายนะแล้ว skill เอาจริง skill ของมันก็ไม่ได้แบบ cooldown นานเลยนะ เนี่ยได้อีกแล้วบินอีกแล้วโอเคครับตัวนี้ครับ อือหือ แอบก่อนจ้ะ เหมือนจะมีใครเหมือนมีคนแค้นเคืองอุ้ย จัดไปครับ หืมอะไรอยู่ตรงกลางวะเนี่ย มาบินครับ นี่ไงสลายโล่ไปก่อน โอ้โหเฮ้ยไลโน่สุดเกิน ไลโน่ว่ะเฮ้ยไลโน่ว่ะเฮ้ย ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย โอ้ย ขอโทษ I'm sorry โอ้ยคิดถึงไลโน่เลยอ่ะเฮ้ยอย่างเฟี้ยวเลยว่ะ โอ้ยนั่นไงซวยแล้วซวยแล้ว โอ้ยซวยแล้วอะไรอ่ะเฮ้ยดาบครับ อือหือ อ้าวเอาอีกแล้วเหรอไม่ใช่เรานะ เราแค่เฉียวๆนะ เฮ้ยนี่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 พาสไฟเดอร์ครับสองหนึ่งครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โห รอดรอดเฮ้ยดาบ สองหนึ่งครับดูดูลาดราวดูลาดราวให้ดีอย่าผลีแผลม <laughs> โดนเจาะโล่โดนเจาะโล่อ้าวโล่มาแล้ว เฮ้ยเจาะโล่เจาะยูเจาะยู อ้าวโล่หามาอีกแล้วว่ะอะไรวะเนี่ย เสร็จป่ะเฮ้ยบลายนี่ไงนี่ไง สุดเกินไอ้งูก็เล่นมันว่ะเฮ้ยไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ โอเคครับ รอรอก่อนครับเอายานแม่ลงมา เฮ้ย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 ถอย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 เร็ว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  เฮ้ยเพื่อน เรียบร้อยไป โอ้โหอันนี้จริงงูอ่ะมันอาจจะปะทะเต็มๆไม่ได้เว้ยต้องเล่นสไตล์เนี้ย เอออ้าวอินทราอีกเฮ้ยไครซิสครับ โอเคเราเล่นไครซิสด้วยครับ เฮ้ย ลืมดูว่ายังไม่ได้ reload ไอ้บ้า <laughs> Ophion ครับผม นี่ไงนี่ไงโอ้โหโดนไปก่อนเลยปะล่ะแหม แหมแหม <laughs> ดีจังเลยเฮ้ยดาบดาบดาบถอยเลยถอยเลย มีใครปิดโล่ให้ดาบไหม ไม่ได้เลยว่ะ แต่ถ้าเป็นฟาร์ฟเนี่ยนะเพลินแล้วเนี่ย โอเคครับลองดู บินครับ นี่ไงลิงลอดรูเข้าไปเสร็จเลย <laughs> โอ้ยโอเคโอเครอดรอด นี่นี่คนไทยคนไทยด้วยเราไม่เลยอยากยิงคนไทยหรอกนะแต่เราก็ไม่อยากให้ ต่างชาติคิวคนไทยเพราะฉะนั้นเราจะคิวเอง <laughs> เราเล่น ให้หยอกหยอกนะเจ้าเจ้า นี่ไงนี่ไงดาบเราแอบครับ โอ้โหรอดอุ้ยติดเสากิ้วกิ้ว <laughs> จัดมา อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยแอบกันหมดเลยว่ะ นั่นไง แอบกันเกลี้ยงเลยแอบกันเกลี้ยงเลยเอ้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 ยแต่ตาทิพย์เราก็มีนะ โอ้โหยิงไม่เข้าเลยว่ะเพื่อนอุ้ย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 อะไรเนี่ยโยนโยนโยนเหรอชอบโยนเหรอ เออ เฮ้ย ยิงไม่เข้าอีกแล้วล็อกเป้าตัวไหนวะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง เอ้ยเอ้ย ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วแหมไม่มีไม่มีเจาะโล่มันเนาะ โอเคครับเฮ้ยตัวนี้เปลี่ยนเป้าไปตัวล่าง โอ้ยชีวิต มาครับ โจ๊กอีกแล้วอ่ะ โอ้โห ไอ้นี่เอาจังเว้ยไอ้นี่นะบลูนะบลูนะบลูชอบโยนใส่ม่อนเราล็อกด้วยอือหือ คืออยู่กันตั้งเยอะ <laughs> ไม่ล็อกจ้ะ โอเค ไอ้นี่ครับคอนดอร์ครับ ว้าว มามาอ้าว assist ครับผม ยังดีเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรสองหนึ่ง คูรี่เหรอเรียบร้อยไป นี่แหละเราเก็บเราเก็บจากระยะไกลนะแอบดาบขึ้นอีกแล้ว ไม่ไงไม่ไง ไม่ทันหรอก เฮ้ยโดนปิดโล่ว่ะ คือโล่โล่โล่ เรียบร้อย assist ครับ เรียบร้อยไปอีกคนนึง โอ้โห perfect ลงแบบนี้ perfect มีไหมมีไหมมีไหมตัวนี้ล็อกเป้าไว้ก่อนครับ เฮ้ยมันหลบนี่หว่า <laughs> แหมอุตส่าห์ล็อกไว้สดิบดี โอเคมีไหมอ่ะเฮ้ยเมาเลอร์มาแล้ว นั่นไงนั่นไง แอบก่อนลูกเออ เอาละสิเอาละสิ เฮ้ยไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับเฮ้ยชิงชิง อือหือ นั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ครับ เสร็จป่ะโอ้โหหมด skill พอดีก่อนนะเฮ้ยดักไอ้ดักโอ้ยโอ้ยดัก <laughs> ไปแล้วครับ นี่ไงไอ้โจ๊กเหรอโจ๊กเหรอ โอเคเค บินครับ จอขนาดนี้จอขนาดแหมไม่ตายด้วย หู สองหนึ่งครับ ต้องโดนแล้วว่าต้องโดนแล้วว่าแคมป์จังเลยนะอุ้ยเต็มเลยเต็มเลยอุ้ยอุ้ย raptor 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 นั่นไงนั่นไงบินแล้วครับผมอือ เอ๊เหมือนจะมีโปรนะชื่อทรานเนี่ยเนี่ยไอคนเนี้ย เนี่ย <laughs> โอ้โหปืนแดงจ้าฝันก่อนเลยเพื่อน ลุยมันลุยมันนี่ไงเราก็ช่วยยิงด้วยเราช่วยยิงด้วยครับ อือหือติดลัดยังเฮ้ยยังอีกเหรอ ว้าว โหดเกิน เฮ้ยเป็นเล่นไปนะ โปรว่าวะใช่ดิไอเนี่ยโปร โปรทั้งทีมเลยวะเนี่ย <laughs> ดูแต่ละคนมันตึงๆมือเลยวะ มันจะรีบเอาไททันลงมาเด โอเคครับไอ้นี่ครับ อือหือ ลิงให้โปรเหรอ สามสองหนึ่งครับยานแม่ลงมา ว้าวว้าวนี่ได้ยานแม่เข้าไปก็แรงขึ้นนะ บินครับ เอาก่อนเลยเนี่ย ไลโอเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมันมันตึงเลยขนาดนี้วะเนี่ยยิงไม่เข้ากันเลยอ่ะโจ๊กครับ โอ้ย ไอ้เน่เกือบไม่ทันเกือบไม่ทันไปละเพนแล้วลูก เฮ้ยเฮ้ยอะไรยิงมาอยู่ข้างหลังแล้วยังทะลุมาอีก ไม่ใช่แล้ว โอเค บินก่อนครับ อือหือ เฮ้ย มาได้ไง นั่นไงนั่นไง โอ้ย โอเค เอาสักทีเหอะสักทีเหอะเออโอ้โหเฮ้ยโจ๊กว่ะโจ๊กว่ะโจ๊กมาแล้ว นั่นไงนั่นอะไรวะเนี่ยเฉินโล กลับมาลงจอดแล้วครับผม ซึ่งเอาจริงๆมันเล่นดีว่ะเฮ้ย เอาเป็นเล่นไปนะคือเอาจริงโอฟิออนตอนนี้มันไม่ได้บู๊พลังเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนเนี่ยบินกันไปจ่อหัวโอ้โหลุบพรับลุบพรับแต่ตอนนี้คือบินขึ้นแป๊บหนึ่งแอบยิงเสร็จปุ๊บลงมาสไตล์นั้นเลยครับผมอ่าแล้วพอเราใช้ปืนแปดร้อยเว้ยเฮ้ยคือเราขึ้นไปยิงไกลๆได้ไม่ต้องเสียระยะไงปกติอ่ะห้าร้อยเมตรใช่ไหมปืนของมันสามร้อยห้าสิบเมตรอะไรเงี้ยปืนลูกซองเฮ้ยปืนนี้โคตรเข้ากันแต่จริงๆอ่ะที่ผมเอามาเล่น <laughs> ในคลิปเนี้ยเพราะว่าสีมันเข้ากันเฉยๆเลยนะไม่ได้อะไรเลยนะเออไปไปมาเฮ้ยเล่นดีเฉยว่ะ คือโล่ม่วงตอนนี้มีก็จริงไว้แต่ว่าต้องระวังพวกเจาะโล่เยอะเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะใช้ตาทิพย์กันเยอะเพราะว่ามีเจ้าดิวเลอร์เยอะแล้วพอมีไอ้หุ่นดาบ Sword Unit มาคนใช้เจาะโล่กันเพียบเลย ก็ต้องระวังนั่นเพื่อนนั่นแหละเจ้า Sword Unit พาตัวโล่ม่วงอื่นๆซวยไปหมดเลย <laughs> นั่นแหละครับเพื่อนยังไงเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าเจ้าโอฟิออนเนี่ยเพื่อนๆยังใช้อยู่หรือเปล่าและใช้กับอาวุธอะไรกันสำหรับวันนี้ผมและโอฟิออนขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล